วันนี้ก็ถือว่าเป็นการสอบกลางภาคของพวกเรานะ ก็ต้องขอขอบใจนักเรียนทุกๆคนนะครับ ที่เตรียมอุปกรณ์ในการเขียนแบบมานะครับ พร้อมถือว่ามีความพร้อมในการสอบครั้งนี้ นะ ต้องขอขอบใจอาจารย์ที่ปรึกษาด้วย นะที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ในการกำชับ นะติดตามให้ นะ ทำให้เราได้สอบกลางภาค ในวันนี้นะครับ ส่วนนักเรียนที่คนไหนยังไม่เข้าใจ นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะ ชี้แนะให้นะไปปลายๆเดี๋ยวรอให้เพื่อนที่เขาทำได้เสร็จก่อน นะครับ พยายามทำเองนะครับอย่าพยายาม ลอกเพื่อนนะครับเพราะเราจะ ทำไม่ได้เวลาสอบ จริงๆนะครับ อาจารย์ก็ขอให้พวกเราโชคดีในการสอบกลางภาคในครั้งนี้นะครับ